สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้ง วันนี้เราจะคุยกันถึงจางเซวียน อาจารย์ที่เอ่อเหมือนจะชื่อเสียงแย่ที่สุดในสถาบันหงเทียนเลยนะ แต่กลับสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ไปปรากฏตัวที่สมาคมนักปรุงยาเพื่อสอบซะงั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นบรรยากาศคืองงกันหมด โดยเฉพาะศิษย์เอกอย่างเจ้าหยากับผู้ติดตามเหยาหานที่รออยู่ข้างนอกนี่ ลุ้นตัวโก่งเลยแบบ อาจารย์จะไหวเหรออะไรทำนองนั้น
กังวลปนสงสัยแหละเนอะว่าอาจารย์ที่ใครๆก็ว่าไม่เอาไหนเนี่ย จะมาท้าทายเส้นทางนักปรุงยาจริงๆหรอ
มันก็ไม่แปลกที่จะคิดแบบนั้น การสอบนักปรุงยาไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ ยากมาก
แต่แล้วไงครับ ข่าวที่ออกมานี่คือ จางเซวียนสอบผ่านรอบแรก แถมได้คะแนนเต็ม
ๆ โอ้โห คะแนนเต็ม
ใช่ทำเอาเหยาหานอึ้งไปเลย ส่วนเหวินเสวียคนที่สอบด้วยกันแล้วไม่ชอบหน้าจางเสวียนอยู่แล้วเนี่ยเออ หน้าซีดไปเลยล่ะ
ก็น่าตกใจอยู่หรอกค่ะ การสอบรอบแรกนี่คือความรู้เรื่องสมุนไพรเป็นหมื่นๆชนิดเลยนะ แล้วยังต้องเข้าใจเรื่องร่างกายมนุษย์อีก การได้คะแนนเต็มนี่มันระดับปรมาจารย์แล้ว
จริงยากจะเชื่อเลยสำหรับคนที่มีประวัติแบบเออเคยทำให้นักเรียนธาตุไฟเข้าแทรกได้นะ
นั่นสิคะ มันดูขัดกันมาก
เรื่องยังพีคไม่พอ ผลรอบสองก็ตามมาติดๆ คนอื่นอย่างซุนเทาเฉียนหวนมั่นตกหมดเลย
ๆ อ้าว แล้วจางซเวียนล่ะ
ผ่านฉลุย ได้เป็นนักปรุงยาฝึกหัดทันทีเหวินเสวียคนนั้นน่ะแทบจะล้มทั้งยืน เลยเหมือนโดนตบหน้าแรงๆ
แค่เป็นนักปรุงยาฝึกหัดได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะสำหรับสถานการณ์ของเขา
แต่จางเซียนยังไม่หยุดแค่นั้นครับ พอได้ตำแหน่งปุ๊บ เขาก็ประกาศเรื่องช็อกกว่าเดิมอีก
คะทำอะไรต่ออีกคะ
เขาบอกว่าจะเข้าโต้วาทีโอสถหรือ Pill Debate ในบ่ายวันรุ่งขึ้นเลย
ฮะ บ่ายพรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่ เพื่อจะได้เป็นนักปรุงยาเต็มตัวทันที
โอ้ยอันนี้บ้าบิ่นของจริงเลยนะ คือโต้วาทีโอสถนี่ต้องไปดีเบตความรู้กับนักปรุงยาจริงๆสิบคนรวดเลยนะ แล้วต้องชนะทุกคนด้วย
โอ้โหสิบคน
ใช่ค่ะ ว่ากันว่ายากกว่าลงมือปรุงยาเองซะอีก แล้วบทลงโทษถ้าแพ้นี่โหดมาก
โหดยังไงครับ
ปรับเงินล้านเหรียญทองเลยนะ แล้วยังโดนโบยอีกร้อยที แถมห้ามสอบอีกสิบปี
โหดจริง แล้วทำไมเขาต้องเสี่ยงขนาดนั้นล่ะ
มีเหตุผลค่ะ เขาต้องการเข้าห้องสมุดขั้นสูงให้ได้โดยเร็วที่สุด
อ๋อ เพราะมีตำราที่เขาต้องการอยู่
ใช่ค่ะ ตำราเกี่ยวกับกายพิเศษ ซึ่งมีเฉพาะนักปรุงยาที่รับรองแล้วเท่านั้นถึงจะเข้าไปอ่านได้ แล้วเขาก็มีเวลาแค่ครึ่งเดือนเองก่อนจะถึงการประลองนักเรียนใหม่
อ๋อ เข้าใจละ มันโยงไปถึงศิษย์ของเขานั่นเองเจ้าหยา
ถูกต้องเลยค่ะ พอเต้าหยารู้เรื่องนี้เข้า เธอก็ประติดประต่อเรื่องราวได้ทันที
เพราะเธอรู้ว่าตัวเองมีกายพิเศษหยินบริสุทธิ์ที่อาจารย์เคยบอกไว้
ใช่ค่ะ แล้วเธอก็รู้เลยว่าที่อาจารย์ยอมเสี่ยงอันตรายครั้งใหญ่นี่ ก็เพื่อจะหาทางปลุกพลังในตัวเธอให้ทันแข่ง
โห
วินาทีนั้นเจ้าหยาคือแบบซาบซึ้งมากน้ำตาไหลพรากเลยรู้ว่าอาจารย์กำลังแบกรับอะไรเพื่อเธออยู่
เข้าใจความรู้สึกเลยนะเนี่ย ขณะเดียวกันที่ห้องสมุดนักปรุงยา จางเซวียน ใช้เวลาพลิกตำราเร็วมากจนถึงกลางคืนเลย พอออกมาก็เจอโอหยางเฉิงกับตู้มัน
อ้าวสองคนนั้นมาทำอะไรคะ
กำลังเถียงกันอยู่เลย ถึงขั้นพนันกันด้วยนะ ว่าทำไมจางเสือนพลิกตำราเร็วขนาดนั้น บ้างก็ว่าทำเท่ บ้างก็ว่าเบื่อ บ้างก็ว่าเช็คกระดาษ
<laughs> ฮ่าฮ่าคิดไปได้สารพัดเลย แล้วจริงๆ คืออะไรคะ
จางเซวียนตอบง่ายๆเลยครับทำเอาสองคนนั้นอึ้งไปเลย เขาบอกแค่ว่าข้าแค่หาตำราที่ต้องการไม่เจอ เลยพลิกดูไปเรื่อยๆ จนหมดกองนั่นแหละ
อ้าว ง่ายๆงี้เลยแหละ
ใช่ครับ พอออกมาข้างนอกก็เจอเจ้าหยากับเหยาหานรออยู่ เจ้าหยาเนี่ยคุกเข่าขอบคุณทันทีเลย
ส่วนเหยาหานล่ะ คนที่เคยดูถูกอาจารย์ไว้เยอะ
เหยาหานก็กล่าวขอขมาอย่างจริงใจเลยครับ ดูเหมือนจะเข้าใจอาจารย์จางมากขึ้นแล้ว
แล้วตอนนั้นเองเหยาหานก็ได้รู้ความจริงอีกเรื่องเกี่ยวกับย่ามารดาอรุณเย็นที่จางเซวียนเคยให้เจ้าหยาไปง่าย ๆ นะคะ
อ๋อย่านั้นมันแพงเหรอครับ
แพงมาก มูลค่าตั้งหนึ่งแสนเหรียญทอง จางเซวียนเองก็เพิ่งรู้ราคาตอนนั้นเหมือนกันนะ
โอ้โห แล้วเขาว่าไง
ในใจน่ะเสียดายอยู่แหละ แต่ข้างนอกก็ยังวางมาดนิ่ง ๆ ทำเป็นไม่สนใจเงินทองเหมือนเดิมฮะ
ต้องคีปลุกสินะ แต่เหตุการณ์นี้ความรู้สึกของศิษย์นี่แหละที่ทำให้จางเสวียนเหมือนตระหนักถึงความรับผิดชอบของครูจริง ๆ จังๆ ครั้งแรกเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ เขาก็เลยเกิดปฏิญาณในใจว่าจะพาศิษย์ทุกคนไปให้ถึงจุดสูงสุดให้ได้
ซึ่งในคืนนั้นเองเขาก็กลับไปฝึกฝนเลยนะ ใช้ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ของเขาวิเคราะห์ตำรา จนหาวิธีทะลวงจุดชีพจรลับซินเฉียวได้สำเร็จ
แล้วก็ทะลวงผ่านระดับ หก พีเซียได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เปิดจุดชีพจรไปกว่า ยี่สิบ จุดในคืนเดียว พัฒนาเร็วมาก
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ขณะเดียวกันทางฝั่งเจ้าหยา เธอก็เล่าความจริงทั้งหมดให้เหยาหานฟัง ทั้งเรื่องกายพิเศษ แล้วก็เรื่องที่ผู้อาวุโสซังเฉิน คอยกลั่นแกล้งอาจารย์จางมาตลอด
เหยาหานพอรู้ก็คงทั้งช็อกทั้งโกรธเลยสิ
โกรธมากค่ะ แล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะต้องเปิดโปงเรื่องนี้ ล้างมลทินให้อาจารย์จางให้ได้
เรื่องนี้ก็กระจายไปถึงศิษย์คนอื่นๆด้วย ทั้งเจิ้งหยางหยวนเทา พวกเขาก็มีกำลังใจฮึดสู้ฝึกหนักขึ้นไปอีกเพื่ออาจารย์
เป็นทีมเวิร์กที่ดีจริง ๆ ค่ะ
แข็ง เขาก็ เอ่อ ยังกังวลอยู่ดีนะ
กังวลเรื่องอะไรคะ ศิษย์ก็ดูพัฒนาขึ้นเยอะนี่นา
เขารู้ว่าถึงศิษย์จะเก่งขึ้นเร็ว แต่ถ้าเทียบกับศิษย์ของอาจารย์ลู่สวิน คู่ปรับตลอดกาลน่ะยังห่างชั้นกันเยอะ โดยเฉพาะเมื่อเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งเดือนก่อนการประลอง
อ๋อ จริงด้วย ยังมีประลองนักเรียนใหม่อีกนี่นา
ใช่ครับ ตอนนี้จางเซียนก็พิสูจน์ตัวเองไปได้ระดับหนึ่งแล้ว ได้รับความนับถือมากขึ้น ตัวเองก็เก่งขึ้นเร็วมากด้วย
แต่ความท้าทายใหญ่ ๆ เพิ่งจะเริ่มต้นจริง ๆ ทั้งโต้วาทีโอสถที่เสี่ยงสุดๆ ไหนจะการประลองที่ต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่ามากในเวลาจำกัดอีก
นั่นสิครับ คำถามคือด้วยความมุ่งมั่น ความสามารถพิเศษ และเหมือนโชคจะเริ่มเข้าข้างบ้างแล้วเนี่ย จางเซียนจะพาศิษย์ของเขาผ่านเรื่องทั้งหมดนี้ไปได้ไหม จะไขความลับกายพิเศษได้ทันเวลาหรือเปล่า เส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป ต้องรอติดตามกันครับ